สวัสดีครับผม อันนี้ก็แอดมินโอ๊ตนะครับ ธรรมบารมีนะครับ แล้วก็แอดมินโมนะ ทางธรรมบารมีเราเนี่ยได้รับเป็นเจ้าภาพนะครับผมกฐินสามัคคีสายที่เก้าจากหนึ่งร้อยแปดสายนะ ภายใต้ชื่อมหากฐินจักรพรรดิหนึ่งร้อยแปดสาย บุญคืนกลับร้อยเท่าพันทวีนะครับ เพื่อสมทบทุนในการสร้างฐานพระพุทธเมตตา ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ม่อนพญานาคราช ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยานะครับ ทางเราจะบอกบุญตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรวบรวมให้กับทางมาดามจอยนะครับ ช่อง TikTok มาดามจอยสอนให้รวยนะ ทำบุญตามศรัทธาได้เลยนะครับเพื่อนๆ โดยทางแอดไลน์มาที่ แอท จักรพัฒน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ตรงนี้บุญตรงนี้แอดมินนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะในการดูดวงมาตลอดนะหรือว่าไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่นะครับก็อยากให้มีส่วนในผลบุญตรงนี้นะครับเผื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันจะส่งผลให้การงานการเงินนะครับแล้วก็ชีวิตส่วนตัวของเพื่อนๆเนี่ยได้มีความสะดวกสบายแล้วก็มีความคล่องตัวขึ้นและที่สำคัญนะครับผลบุญตรงนี้มันจะนำผลให้เรามีชีวิตณปัจจุบันที่ดีแล้วก็เป็นผลบุญนำเราไปสู่สัมปรายภพในภายภาคหน้าด้วยนะครับนะแอดมินก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดในผลบุญนี้นะครับยังไงก็สนใจก็ร่วมบุญตรงนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับผม
ชาวราศีพฤษภของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ณปัจจุบันในเดือนกันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับว่าดวงการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพของชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เหมือนเช่นเคยนะครับแอดมินขอให้ชาวราศีพฤษภนะครับที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ตั้งจิตสำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก สามสิบ วินาทีเพื่อความแม่นยำของไพ่นะครับ เราก็มาเข้าสู่การเปิดไพ่ดูดวงกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ ก่อนจะเปิดไพ่นะครับแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรนะครับสำหรับชาวชาวราศีพฤษภ ขอให้ท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีขอให้ชาวราศีพฤษภจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับเรามาดูสถานการณ์ในช่วงนี้การของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ ไพ่ใบแรก <laughs> ขึ้นมาก็ตกใจเลยเหมือนกันนะไพ่ The Tower นะครับไพ่ฟ้าผ่าตึกนะครับนะเดือนนี้นะครับนะชาวราศีพฤษภการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตในเดือนนี้กันยายนนี้นะครับ ขอให้ท่านก็ใช้ความระมัดระวังให้มากๆนะแอดมินเป็นห่วงจริงๆไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ยมันบอกนัยยะว่าเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ สุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของคุณนะครับนะการทำงานต้องระมัดระวังความรอบคอบในการทำงานด้วยตรงนี้แต่แอดมินน่ะจะขอโฟกัสเรื่องของอุบัติเหตุในเดือนนี้มากกว่านะครับนะเรื่องการเจ็บไข้ไม่สบายอุบัติเหตุนะ เอ่อเดือนนี้นะครับลองไปตรวจเช็คสุขภาพดูนะว่าตอนนี้คุณมีโรคอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่าชาวราศีพฤษภนะครับว่าสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรบ้างแล้วการเดินทางในชีวิตประจำวันเฉพาะเดือนกันยายนนี้นะครับแอดมินขอให้ชาวราศีพฤษภอย่าประมาทนะครับนะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับนะถ้าเป็นไปได้ในเดือนนี้นะครับนะแอดมินจะพูดทุกครั้งถ้าในในส่วนที่ว่าดวงไม่ดีดวงมันตกหรือได้ไพ่ไม่ดีออกมาตรงเนี้ย แอดมินอยากให้ชาวราศีพฤษภนะครับไปตลาดสดฟังแอดมินนะชาวราศีพฤษภที่ฟังอยู่ณขณะนี้นะครับนะไปตลาดสดนะครับไปหาซื้อปลาซื้อสัตว์ที่กำลังถูกฆ่านะครับนะพวกปลาก็ได้ ปูก็ได้นะครับนะกบอะไรก็ได้หมดไอ้พวกเนี้ย สัตว์ที่กำลังถูกฆ่าเป็นอาหารโดยตรงนะครับนะคุณซื้อมาจะ เออมีมากแล้วก็ซื้อมากมีน้อยแล้วก็ซื้อน้อยตามกำลังเงินนะไม่ต้องไป ต้องทำขนาดไหนเอาแค่ว่าตามกำลังเงินที่เรามีนะครับนะ แล้วไปอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระลงแม่น้ำนะครับ บอกว่า ขอทุกโศกโรคภัยจงมารายหายไปจากนี้เป็นต้นไปขอให้ข้าพเจ้าจงประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำตามที่แอดมินบอกนะครับนะและตัวคุณนะครับจากเรื่องที่มันหนักๆอ่ะ มันจะผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ตรงนี้แอดมินพูดไปก่อนนะ เป็นห่วงเปิดขึ้นมาก็ ไพ่ The Tower เลยตรงนี้มันก็มีเตือนละเรื่องของอุบัติเหตุระมัดระวังนิดนึง เรื่องที่สองเรามาดูในเรื่องของไพ่เก้า เก้าเหรียญ Nine of Pentacles การเงินในเดือนนี้นะครับของชาวราศีพฤษภก็ถือว่าการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีการเงินยังมีเงินมีทองไหลมาเทมาอยู่แต่บางครั้งบางคราวตัวชาวราศีพฤษภเองก็มีเรื่องลำบากใจเรื่องหนักใจถึงแม้ว่าเงินคุณนะครับนะจะหลั่งไหลเข้ามาในเดือนนี้มีเงินมาไม่ขาดมีเอ้ย มีเงินมาไม่ขาดมือบอกไม่ขาดมีมีเงินมาไม่ขาดมือนะครับนะแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปเดี๋ยวคนนั้นคนนี้มาขอยืมบ้างคน ญาติใกล้ตัวมาขอความช่วยเหลือบ้างคุณใจอ่อนเนี่ยคุณก็ได้เขาหยิบเขายืมไปตรงเนี้ย ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะว่าเรื่องการเงินจะบริหารยังไงแต่เรื่องเงินเนี่ยคุณไม่ได้ขาดมือแน่นอนเดือนนี้แต่แค่ว่า อาอาจจะมีเหตุปัจจัยให้คุณต้องควักเงินจ่ายนู่นนี่นั่นภาระค่าใช้จ่ายเยอะเกินไปนะครับนะทำให้คุณเนี่ยยังไม่สามารถเก็บเงินเก็บทองได้อย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ในเดือนนี้แต่เงินเดือนนี้คุณไม่ได้ขาดมือแน่นอนแอดมินบอกไว้ แต่ถ้าเป็นไปได้คุณควรจะใจแข็งบ้างนะครับนะอย่าพยายามให้ใครหยิบยืมเงินบ่อยๆนะบางคนนิสัยมันจะเสียจริงๆให้เขายืมไปเวลาเขามาขอเนี่ยคุณควักให้เขาไปง่ายๆเนี่ยแต่เวลาที่คุณไปทวงคืนแล้วเนี่ย ทวงจนปากเปียกปากแฉะก็ยังไม่ได้คืนน่ะมันลำบากมันเหนื่อยนะครับนะยังไงคุณก็ต้องเอาตัวเองไปเอาเอาตัวเองไว้ก่อนนะอย่าใจดีเกินไปเรื่องบางเรื่องควรจะใจแข็งไว้บ้างนะครับนะสำหรับชาวราศีพฤษภ ใบที่สาม Temperance เนี่ย มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะครับนะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แอดมินไม่อยากจะฟันธงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอะไรไหมตรงนี้เพราะว่าไพ่หลักเนี่ย The Tower ฟ้าผ่าตึกอ่ะมันเป็นเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินนะครับสูญเสียเงินทองนะครับหรือไม่ก็เกี่ยวกับอุบัติเหตุเลือดตกยางออกเข้ามาระมัดระวังนะตรงนี้ทุกทีไพ่ใบนี้มันขึ้นมาส่วนใหญ่นะครับแอดมินจะมองไปในส่วนของเรื่องดีๆแต่ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดในเดือนนี้แอดมินกังวลไงในเรื่องของสุขภาพชาวราศีพฤษภเรื่องของอุบัติเหตุที่คุณอาจจะประสบพบเจอในเดือนนี้ได้ก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีๆนะครับนะใช้ชีวิตเดือนนี้อย่าประมาทนะครับแต่ในเรื่องการงานของคุณแอดมินมองแล้วว่าการงานก็ถือว่าอยู่ในโอเคเกณฑ์ที่ดีอยู่การงานถึงแม้จะมีปัญหาบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็สามารถฟันฝ่าสามารถเคลียร์เรื่องการเรื่องงานนี้ออกไปได้นะครับนะสามารถทำงานจนประสบความสำเร็จไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่ จะเป็นห่วงแค่เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเดือนกันยายนนี้ก็เท่านั้นนะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับเดือนนี้ Page of Pentacles เนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญไพ่เด็กถือเหรียญนะครับนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหาเงินเก่งนะเขาเรียกว่าไพ่เด็กเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีไฟเป็นคนที่มีความเพียรพยายามเป็นคนที่ active ตัวเองกระตือเป็นคนที่กระตือรือร้นกับตัวเองอยู่สม่ำเสมอแต่ ช่วงเด็กนะครับนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าการเงินอ่ะมันได้มาก็จ่ายไปได้มาก็จ่ายไปอย่างที่แอดมินได้พูดไว้ตอนแรกแล้วนะครับนะมันจะมีปัญหานี้ สมมติว่าคุณวางแผนว่าเดือนนี้คุณต้องเก็บเงินให้ได้ขนาดนี้ขนาดนี้จะเอาเงินจำนวนเนี่ยไปลงทุนทำนู่นทำนี่เนี่ย คุณยังทำไม่ได้เดือนนี้เพราะว่ามันติดอุปสรรคติดเรื่องนู่นนี่นั่นปัญหาที่คุณต้องใช้แล้วเดี๋ยว คุณพ่อคุณแม่มายืมเดี๋ยวคนรอบตัวเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้จ่ายเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องอีกเนี่ยคุณสังเกตตัวคุณเองเผลอๆเนี่ยคุณอาจจะอยากได้นั่นได้นี่ได้ด้วยแบบ สมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหมคุณอาจจะเจอกระเป๋าสวยๆสักใบหนึ่งราคา กระเป๋าแบรนด์ฝรั่งแบรนด์แบรนด์จากยุโรปเนี่ยนะราคาหลักหมื่นหลักแสนคุณก็อยากได้เจอเสื้อผ้าดีๆคุณก็อยากได้เนี่ยมันเป็นธรรมดานะที่เดือนนี้การเงินยังเก็บไม่อยู่ก็ยืนยันอีกใบหนึ่งแต่ว่าใช้จ่ายเงินอะไรก็พยายามวางแผนให้ดีก่อนนะครับในเดือนนี้ Three of Cups นะ แอดมินมองว่าเรื่องการงานของคุณน่ะจะมีความสำเร็จนะอาจจะมีการเฉลิมฉลองไพ่สามถ้วยเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการเฉลิมฉลองความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ความรักเรื่องมีความรักมีความสุขดีความรักมีความสุขมีความสมหวังการงานมีการติดต่อการเจรจาพูดคุยกับลูกค้ามีการเซ็นสัญญากันได้เงินเข้ามาอาจจะมีการเฉลิมฉลองแต่ก็อย่าประมาทชีวิตนะเดือนนี้สิ่งที่แอดมินเป็นห่วงที่สุดคือการเดินทางไปไหนมาไหน เอองดเว้นนะกันยายนแอดมินขอแล้วกันนะครับนอกจากเรื่องการเดินทาง สุขภาพแล้วก็การที่คุณจะไปในสถานที่อโคจรในเดือนนี้นะเช่นไปตามร้านเหล้าไปอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นแหล่งที่แบบ สีเทาๆอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะถ้าหลีกเลี่ยงได้เดือนนี้หลีกเลี่ยงนะครับนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ มีปัญหาเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งการมีเรื่องมีราวทำให้สูญเสียทรัพย์สินให้สูญเสียเงินทองร่างกายบาดเจ็บได้ระวังนิดหนึ่งถ้ามีการเฉลิมฉลองอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เป็นนัดกินที่บ้านเราเองเลยที่บ้านเราที่คอนโดเราหรือ จัดสถานที่ที่มันปลอดภัยอ่ะนะครับแอดมินขอตรงนี้ไว้แล้วกันนะเป็นห่วงเพราะว่าเนี่ยไพ่ The Tower ใบแรกมันขึ้นมาเป็นไพ่หลักอ่ะของในเดือนนี้นะแสดงว่าต้องมีเรื่องของการมีเรื่องมีราวอุบัติเหตุ การให้เสียทรัพย์อะไรเนี่ยมัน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 ต้องมีสักอย่างหนึ่งนะครับนะ Queen of Cup ไพ่ ราชินีถือถ้วยนะเราก็มาเข้าสู่ในโหมดของคนโสดแล้วกันนะ คนโสดสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับยังไม่มียังไม่มีแฟนหรือยังไม่เจอคู่ที่ถูกใจเรานะครับเดือนกันยายนนี้นะก็คุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตและเขาค่อนข้างจะจริงใจกับคุณด้วยไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้นะแอดมินบอกแล้วว่าคุณได้แฟนที่แฟนหล่อแฟนสวยและการใช้คำนี้เป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเอง เป็นแฟนหน้าตาหล่อผู้หญิงก็สวยนะครับนะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างไปทางราคะจริตรักสวยรักงามดูแลสุขภาพร่างกายดีนะครับน่าจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนกันยายนนี้นะ พยายามลองสังเกตตัวเองดูนะครับนะก็มีเข้ามาอยากรู้จัก อยากเข้ามาพูดคุยเออดูคุณเป็นคนอบอุ่นดีนะเขาก็อยากมาทำความรู้จักด้วยอยากจะมาสานสัมพันธ์ในเดือนนี้นะครับนะเนี่ยก็พยายามสังเกตตัวเองให้ดีว่าความรักเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างคนที่เข้ามาเนี่ยตรงตามสเปคเราไหมจะได้ถ้าตรงตามสเปคเนี่ยเราจะได้สานสัมพันธภาพต่อไปนะเนี่ย เขาเรียกว่าได้แฟนสวยได้แฟนหล่อแล้วกันนะชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้ถ้ามีเรื่องของความรักเข้ามานะครับ The Emperor โอ้โหเนี่ย อ่ะ Emperor เข้ามา ในเดือนกันยายนนี้นะครับชาวราศีพฤษภแอดมินขอพูดไว้สองอย่างนะเรื่องของโชคลาภและเรื่องของการได้รับทรัพย์มรดกนะครับนะไพ่นี้จะคล้ายๆกับไพ่ The Wheel of Fortune เลยกงล้อแห่งโชคชะตา เดือนนี้นะครับชาวราศีพฤษภนะครับมีเกณฑ์จะได้รับมรดกก้อนใหญ่นะครับนะมรดกตกทอดจากทางญาติผู้ใหญ่จากทางคุณพ่อคุณแม่ก็ได้คุณปู่คุณย่าอาม่าอากงมีโอกาสได้หมดนะอาจจะได้เป็นที่ดินทรัพย์สินเงินทองนะครับนะหรืออะไรสักอย่างนะที่คุณต้องได้ เคยมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าที่แอดมินเปิดไพ่แล้วบอกได้ทรัพย์สินก็มีคนบอกว่าได้ที่ดิน ได้บ้านบางคนก็ได้เป็นโอ้ที่ดินไปหลายสิบไร่ก็มีมาพิมพ์บอกว่าได้มาแล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภใหญ่เข้ามาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานในเดือน กันยายนของชาวราศีพฤษภนะครับนะบางคนก็มีเกณฑ์จะได้การปรับยศตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นนะจากบางคนอาจจะเป็นแค่ผู้ช่วยผู้จัดการอาจจะขึ้นเป็นผู้จัดการก็ได้ในเดือนนี้นะครับนะตำแหน่งหน้าที่มากก็จริงแล้วก็ภาระมันก็มากขึ้นไปตามไปนะครับนะยังไงก็สุขภาพคุณต้องดูแลไว้ด้วยเป็นหลักนะครับนะสองโชคลาภนะคุณอาจจะได้โชคใหญ่ในเดือนนี้ก็ได้นะอาจจะถูกหวยก็เป็นไปได้หรืออาจจะมีโชคจากการเดินทางและได้มาอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้ในเดือนนี้นะครับนะแต่หลักๆที่แอดมินบอกแล้วว่าหนึ่งเรื่องของการได้รับทรัพย์มรดกตกทอดอาจจะเป็นเงินล้านก็ได้ที่ดินที่มีมูลมูลค่ามีราคาหรือตึกรามบ้านช่องมีโอกาสเป็นไปได้หมดในเดือนนี้แล้วก็เรื่องของโชคลาภเข้ามาแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะครับนะตรงนี้ King of Pentacles เนี่ย การเงินเงินไม่ขาดมือแอดมินบอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะแบบว่าเดี๋ยวคุณจะมีโอกาสมีลู่ทางมีช่องทางทางธุรกิจด้วยนะครับนะไปไหนมาไหนธุรกิจดีไปไหนมาไหนจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองถือว่าโอเคเลยในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภ แต่ที่เป็นห่วงแอดมินก็ต้องย้ำเหมือนเดิมสุขภาพระวังสูญเสียทรัพย์สินแล้วก็เรื่องของการมีเรื่องมีราวระมัดระวังให้มากๆในเดือนนี้นะครับนะอย่างอื่นเนี่ยแอดมินไม่ได้ห่วงเลยเนี่ยเปิดมาแปดใบเนี่ย มันมีใบเสียอยู่จริงๆแค่ใบเดียวเลย Tower เนี่ยแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยคุณต้องระมัดระวังเรื่องของศัตรู เอ่อคุณเคยไปก่อเรื่องอะไรไว้มีคนเหม็นหน้าคุณหรือเปล่า คอยจะให้ร้ายคุณนะครับเนี่ยไพ่ใบเนี้ย คอยจะให้ร้ายคุณหรือการเดินทางระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับนะเรื่องของกรรมเก่าที่จะเข้ามาทำให้คุณต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะหรือ โรคภัยไข้เจ็บเจ็บไข้ไม่สบายก็ระมัดระวังในเดือนนี้แค่นั้นนะแอดมินอาจจะย้ำมากหน่อยก็อย่าเพิ่งรำคาญแอดมินนะครับนะก็เป็นห่วงแหละ ห้าดาบอ่าเรามาดู Five of Swords ไพ่ห้าดาบก็เขาเรียกว่าเรื่องการพูดคุยกับคนรอบข้างบางคนบางกลุ่มนะครับนะมีการตกลงมีการคุยกันไม่รู้เรื่องมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับนะต่างฝ่ายต่างคุยกันไม่รู้เรื่องต่างฝ่ายต่างเอาทิฏฐิมานะตัวเองเป็นใหญ่จากรูปจะเห็นใช่ไหม ไพ่ห้าดาบเนี่ยนะเหมือนแบบดาบปักกับพื้นแล้วก็มีการเถียงเหมือนมีการต่อสู้แหละนะแล้วก็เหมือนคุยกันไม่ลงตัวต่างฝ่ายต่างไม่รับฟังความเห็นซึ่งกันและกันอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการขัดแย้งกันบ้างนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติตรงนี้แต่เราก็พยายามระมัดระวัง save ตัวเองให้ดีในเดือนกันยายนนี้นะของชาวราศีพฤษภนะครับนะถ้าอะไรยอมได้แล้วมันแบบไม่เสียหายเกินไปเราก็ยอมยอมไปเถอะนะครับนะอย่าเป็นคนแข็งกร้าวจนเกินไปอะไรได้เออเราก็รับฟังปัญหาคนอื่นว่าคนนี้มีปัญหาอะไรบ้างเราต้องประสบพบเจออะไรบ้างนะตรงนี้ หยวนได้ก็หยวนหยวนนะครับนะแต่ถ้าอะไรที่มันรู้สึกมันไม่ถูกต้องเราก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับ กระบวนการแห่งความถูกต้องแต่ถ้าอะไรที่มัน เออหนักนิดเบาหน่อยอะไรยอมได้เราก็ยอมไปแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรเราก็ ใช้หลักความเป็นจริงนะครับนะสู้เพื่อความถูกต้องก็โอเคถูกต้องแล้ว เข้าใจไหม <laughs> เรามาสู่กระบวนใบสุดท้ายกันสรุป The Hangman ภาพของมนุษย์ห้อยหัวสรุปนะครับนะในเดือนนี้เขาเตือนคุณว่าโดยสรุปไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับนะจากเรื่องที่มันไม่ดีในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่องที่ดีแต่ให้ระวังเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินนะครับนะและเรื่องของเลือดตกยางออกการเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยเพราะมันเตือนมาเป็นใบสรุปแค่นั้นเองแต่ถ้าเรื่องของเรื่องของงานกิจการงานของคุณนะครับหน้าที่การงานของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แค่ว่าเรื่องของใครมาหยิบยืมเงินอะไรอ่ะในเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งให้ให้เขายืมเงินเลยนะยืมเงินไปเวลาคุณให้เขายืมไปแล้วเนี่ยเวลาคุณไปทวงแล้วทวงอีกทวงนะทวงอีกกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยแม่งเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยนะครับนะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่เอมินจะบอกเอาไว้เดือนนี้สรุปนะครับนะระวังอยู่ระวังอยู่ในส่วนของเรื่องของอุบัติเหตุการขับรถขับลาเดินทางเนี่ยระมัดระวังอุบัติเหตุสองการมีเรื่องมีราวสามระวังการสูญเสียทรัพย์นะครับแล้วก็ ไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกายว่าร่างกายเราเป็นอย่างไรบ้างมีโรคภัยไข้เจ็บแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่านะครับนะแอดมินก็ขอฝากไว้ด้วยความเป็นห่วงนะครับ นี่ก็เป็นคำทำนายนะครับตลอดเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีพฤษภนะครับ ก่อนจบนะครับนะแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรนะครับขออาราธนาบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะได้โปรดดลบันดาลนะครับให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับนะจงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพขอให้ชาวราศีพฤษภจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ